เบอร์สี่อุตส่าห์
ฉัน
เบอร์สี่เนียนมาก
ไว้ใจตามมา
ฉันจะบอกว่านางเบอร์
เลยอ่ะ
ทำไมเธอต้องทำ
สี่ เบอร์สี่คือวิ่งตามฉันหลายรอบมากก่อนที่นางจะฆ่าฉัน
ไหม เบอร์ห้าโทษเราเราบอกเราไม่ใช่
ฉันขอโทษด้วยนะทุกๆคนที่ฉันแบบเดาผิด
เบอร์สี่เขาไม่น่าโหวตเบอร์สี่เลยอ่ะ
ฉันเนียนไว้ละเธอฉันเนียนเปล่า
เธออย่าใช้หลักการเดาสิเธอต้องระวังคนที่ไปกับเธอด้วย
เบอร์สี่ดิเบอร์สี่เนียนนะ
สี่เธอฆ่าเพื่อนได้ยังไงอุตส่าห์ไว้ใจตาม
เบอร์สี่เนียนไว้ละทุกคนแล้วขอโทษนะ
อ้าวคุยอะไรกันอะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเพื่อนตามเธอแบบในระยะประชิดอะเธอต้องระวังตัวแล้วนะ
เฮ้ย
เบอร์สี่จุกมาก
ไอ้คนที่ตามมามีสิทธิ์เป็นสูงมากถ้าไปแค่สอง
ก็
เบอร์ห้าเบอร์ห้าตอนนี้
คนอะ
ก็
เราจับกลุ่มเหมือนเดิม
เธอต้องไปสักประมาณสามคน
ก็ตอนสุดท้ายก็เราระวัง เบอร์สี่น่าจะไม่เป็นจิ้งจอกอีก
เบอร์ห้า
ตามเบอร์สี่ เบอร์สี่พาเราไปทำเคสหน่อย เร็วๆ เดินตามเรา เราไม่ใช่จิ้งจอกเธอ
สี่เราไปด้วยกันเหมือนเดิมดีกว่าจะได้ไม่ค่อยมีใครฆ่าปะพี่ทีมาทำอะไรอยู่เนี่ย
ป้า เบอร์สี่ไป ก็ ก็ถ้านางไม่มาก็ไม่เป็นไร
ไป
ก็ ก็เราก็ไปด้วยกันสองคน
ไปสองคนก็ได้ปะ
ทางนี้ ทางนี้
นี่เหรอ
แป๊บนึง
เคสเธอเดี๋ยวเราดูก่อนอันนี้ไม่ใช่เคสหรอกไปกัน
โอเค
เคสอยู่เหรอ
เราทำเสร็จแล้ว
ปะเบอร์สี่ปะปะ
ไอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ ก็ ก็มันมีให้เราทำเคสอยู่ อยู่ตรงนี้เธอ กลับมา
รู้พี่รู้พี่รู้พี่รู้ก่อนเนี่ย
มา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 
ไม่ใช่อ๋อโห อ่ะสมมุติว่าตรงนี้มัน
นี่ต้องใช้นี้ต้องใช้นี้ใช้นี้ไง อันนี้ก่อนไม่ใช่ อ๋อเหรอให้ตรงให้ตรงอีกให้ตรงอีก
ไป
อ่ะ นี่นี่ไงต่อ
ยัง
ต่อได้ละได้แล้วหนึ่ง
ได้ยังเบอร์ห้า
นี่ต่อนี้ต่อก่อนนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงบน
ได้แล้ว
ไป
แป๊บหนึ่งนะ คนนี้เบอร์อะไร
อุ้ยอยาก
เธออยู่ไหน แล้ว เราหาเธอไม่เห็น
ไป
ก็ ก็ทำไมมันมีคนเอ่อ
เคสห้องเธอ
เป็นผู้ชายใส่ชุดสีดำของเขาไม่ทำเคสไม่ทำอะไรเลยอ่ะเธอ
ไม่ใช่อ่ะ
เธอ เธอ ก็เธอเดินตามเรามา ก็
ปะ
ก็เรารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
เคสเราเราก็ไม่รู้
ตรงนี้ ตรงนี้เธอ มา
ห้องอ่านหนังสืออยู่ไหนวะ
เนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ
ใครอ่ะ
ตามมา
ไม่รู้จัก ไหนอะ
เราอยู่นี่
อยู่ไหน
นี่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  ตรงนี้
ไหนโอเค
ปะ
ตัว
เธอ ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ก็ก็เราทำเสร็จแล้ว ตรงนี้ ดูดาว
ถ้าตามมาดิ มา
ก็
ไปดูทาง เคสเธอดูดาวเหรอ
ใช่ โอเคทำเสร็จแล้ว
อุ้ย เบอร์แปดเดินผ่าน
ตอนนี้เราทำเคสเสร็จแล้วนะเธอ
ไป
ก็
ไปห้อง
ก็เธอทำเคสเสร็จยัง
ไปดูแถวห้องไฟกัน
เราก็เราสงสัยเบอร์แปดนะเธอ ก็เบอร์แปดก็เบอร์แปดใช่ตัวผู้ชายไหม เธอหาย เธอหายไปไหน อ้าวเบอร์สอง ฉันหาเธอไม่เห็นเธอหายไปไหนนี่ อ้าวเพื่อนหาย เบอร์สิบเหรอ เบอร์สิบฉันกลัวนะ ฉันทำเคสเสร็จแล้วเพื่อนหาย ไหนวะ เฮ้ย
อืมเบอร์ห้าไม่อยู่นี่ได้ไง
เราหาเธออยู่ตั้งนานเราหาเธอไม่เห็น
ฮะ ไปไปสามไปหาห้องไฟ
ตอนนี้เราทำเคสเสร็จแล้วนะ
ใช่ไหมวะ
เรายังไม่เสร็จ
มานี่ แต่แล้ว
เลย
อ้าวนี่ไงกด
ห้า สามสี่ห้าไปด้วยกันเธอ เราคิดว่าเบอร์สี่นางน่าจะจะไม่เป็นจิ้งจอกอีก
จะไม่เป็น ไม่เป็นแล้ว ฉันไม่อยากเป็นหรอก
ก็ ก็ ก็มันก็มันเหลือใครที่ยังทำเคสไม่เสร็จนะเธอ ก็ถ้าใครยังทำเคสไม่เสร็จก็คือเดินออกหน้าไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะตาม
ก็มีเขาไง เธอพาเราไปห้องไฟหน่อย เธอมา มาโอเค
ก็ออก ก็เบอร์สามก็เธอทำเคสเสร็จยัง
นี่ไงมันสุดท้าย
เราทำเสร็จแล้วเธอน่ะทำเสร็จยังก็เราไม่สามารถกดได้อีกแล้ว
ก็นี่ไงอันสุดท้าย
อ้อฉันเห็นว่าเบอร์ห้าเบอร์ เกาะเกาะด้วยเกาะด้วย
ก็ออกก็เบอร์แปดก็เธอทำเคสเสร็จยัง
ฉันเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ ก็จะเสร็จละ
ก็ถ้า ก็ถ้าอย่างนั้นเธอเธอก็ต้องเดินออกหน้าไปเลยก็อย่าพวกฉันจะตาม เบอร์สี่มานี่
สามเจ็ด
อะ
กิจฉันมาทำภารกิจเทขยะในห้องครัว เออแล้วฉันก็เห็นเบอร์แล้วน่าตาย เออใช่ จริงๆแล้วรอบนี้ฉันไม่ได้เป็นแล้วฉันพูดจริงๆฉันเทขยะไม่เป็นฉันพยายามกดหลายรอบแล้ว มันก็มันกดไม่ได้อ่ะแล้วฉันหันไปเห็นพอดีอ่ะ
เราอยู่กับเบอร์สี่แล้วทีนี้เราพยายามเดินตามเบอร์ไหนนี่แหละเราลืม และทีนี้เราพยายามบอกให้เบอร์สี่ตามเรามาแล้วสรุปแล้วก็ เห็นคนมีแจ้งว่ามีคนตายขึ้นมา
เมื่อกี้เราอยู่ห้องตรวจอะไรนะ ตรวจตาแล้วก็วิ่งวิ่งอยู่แถวแถวห้องอาร์เคดอยู่ค่ะ
เมื่อกี้เรากำลังไป ห้องเก็บของ เรา ตอนแรกก็ไปกับไอ้นี่เบอร์ห้า แล้วเราก็บอกว่าเอออย่ามายุ่งกับเราแล้วเราก็เดินออกมาเลย
เราอะทำภารกิจเสร็จหมดแล้วใช่ไหมเราก็พยายามวิ่งตามหาเพื่อนๆอะ แต่ว่าหาใครไม่เจอเลยก็ไปหยุดอยู่อีตรงกล้องดูดาว แล้วก็มีคนกดรายงานนั่นแหละ
สรุปพวกเราจะโหวตใคร
ไม่รู้ ก็คือว่าตอนนั้น ตอนเราอยู่ห้องรับแขกไม่เจอใครเลย แล้วก็อยู่ดีมันก็มีกด
อ่า เป็นพยานให้เบอร์สี่เบอร์ห้าครับ เห็นอยู่ห้องส่วนหลังบ้าน
ไม่มีใครอีกต้องการ
อ้าว ถึงเราแล้วเหรอ เธอ เราว่าเบอร์ห้าไม่ได้ฆ่าคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราอยู่กับเบอร์ห้าตลอดเวลา แล้วเราก็เห็นเบอร์สี่ตลอดเวลาด้วย เบอร์สี่กับเบอร์ห้าไม่น่ามีทางเป็น ชัวร์ไม่มีทางฆ่า เพราะว่าอยู่ติดกับเรามันจะฆ่ายังไงก่อนเราอยากรู้ อยู่กับเราตลอดเวลา
แต่ว่าเราตอนที่เราสวนออกไปจากห้องครัว
อ่า
ใช่เราก็อยู่กับสามสี่ห้า
เราเห็นเบอร์อะไรไม่รู้อ่ะ หัวสีชมพูชมพูอ่ะแบบสวนเราออกไปอ่ะ
แล้วเราก็เห็นเบอร์สองเบอร์สองเขาก็เป็น เบอร์สองเขาก็เป็น
เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็น
พยานให้เราได้
ห้องรับแขกไม่เจอใครเลยอ่ะเบอร์สี่บอกว่า
ก็สรุป
ตอนเนี้ย
เบอร์สิบหรือ
เรา
ตอนนี้คือคนคน
เปล่าเพราะว่าเราสวน
ฟะเออใจเย็นๆนะใจร่มๆตอนเนี้ยเบอร์ที่ทุกคนยังไม่เห็นก็คือมีเบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบถูกไหม
ดูสิ
แต่ว่าเราสวนกับเบอร์อะไรไม่รู้ผมชมพู
ใช่
เราไม่ทำ quest อยู่
ชมพูอะสวนจาก
เราว่าเราขอโหวตดี
สวนอยู่อ่ะ
ชมพูก็มีคนเดียวอะเบอร์เจ็ดอะ
กว่าเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นเราขอไม่มู
เราไม่ได้เป็นจริง
ว่าแล้วเดินสวน
เธอ
ไปไหน
ออกไป
คิดยังไงบ้างก็เธอคิดว่าเบอร์สิบเป็นไหมก็ถ้าถ้าเธอคิดว่าเบอร์สิบเป็นก็เราก็กดโหวตเลย
ดีเบอร์ห้าไป ไปไป
เราว่าเบอร์สิบไม่ใช่
เดี๋ยวแล้วก็
ไม่ได้เพราะเรายังไม่ทันได้ทำภารกิจ
นับจำนวนอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเราเหลือเบอร์เบอร์เบอร์สิบกับเบอร์
เบอร์สิบไม่ใช่เราว่าเบอร์สิบไม่ใช่
ตอนนี้มีสี่แปดห้าสิบอ่ะเธอ
นี่ไงเบอร์สิบไปอยู่แล้วนี่ไง
เกาะเกาะกันไว้นะ
ๆเราไปด้วยแล้วทีนี้เราเราจะได้ไม่เป็น
เออกรอบไหม
เกาะกันไว้
หรือเปล่า
งั้นไปห้องเก็บของงั้นไปห้องเก็บของกับฉัน
ไม่ต้องเก็บของไปไปไปนำเลยนำเลยเธอนำสิ
ฉันจะไปเก็บอันสุดท้ายก่อน
โอเค
ไปไป
ฉันเล็งหัวเลยนะ <laughs> เราจะมาทำภารกิจสุดท้าย
เธอฉันต้องเทขยะไม่เป็นอ่ะ
ตอนนี้ฉันทำภารกิจเสร็จหมดแล้วนะเธอฉันทำต่อไม่ได้
อุ๊ยเหลือแค่ มันเก็บนะ
ฉันเหลือเทขยะ
อันนี้มีใครบ้างมีสองมีห้า
ไป
มีสิบ
เออนับจำนวน
ไปเบอร์สิบไปเบอร์ห้าไป มีสองมีห้ามีสิบมีสี่เบอร์ อ่า หรือเปล่า
หาตั้งนานนี่
เบอร์หนึ่งใช่ไหม
เอ้า
เฮ้ยทำไมเบอร์หนึ่งหายไปไหนอะเบอร์หนึ่งหายไปไหน
ก็คือ
นี่งั้นเราจับกลุ่มกันไปไหมล่ะ
ไอ้เราเบอร์หนึ่งหายไปไหนก่อน
เออ หนึ่ง หนึ่งหายไปไหน
สภา เราเห็นอยู่
ทุกคนเราจะไปรับแหล่งน้ำได้จากตรงไหนก่อน
อยู่หอดูดาว
ก็เราจะก็เราจะไปกดโหวตเอาเบอร์หนึ่งออกเลยไหม
ที่สระว่ายน้ำเปล่า
ตอนนี้เราสงสัยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบนะ
ลองเปลี่ยนเลยไหมล่ะ
ไปทำไปทำภารกิจก่อน
ไปกดโหวตเลยไหม
เอ่อทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหมครับว่าเบอร์ไหน
เรา สงสัยเบอร์หนึ่งเพราะนั้นล่ะตอนนั้นเราไปตรงที่เออส่องหอดูดาวใช่ไหมทีเนี้ยเบอร์หนึ่งก็เดินไปตามเราด้วย
งั้นเอาเบอร์หนึ่งก่อนก็ได้ แต่เราก็กลัวเบอร์สองอยู่นะ เธอตีเนียนหรือเปล่า
ก็เราก็คิดเหมือนเธอนะ ก็ถ้าอย่างนั้นก็เอาเบอร์หนึ่งก็ได้ เอาเบอร์หนึ่งก่อนก็ได้
โอ้ยฉันยังไม่ชัวร์แต่ถ้านับจำนวนจากเมื่อกี้ ก็คือใช่
เราไม่ได้เป็นจริงๆนะแต่ ตามที่เราสงสัยนะเราสงสัยหนึ่งสองแล้วก็แปดนะ เพราะว่าในกลุ่มที่ไปด้วยกันนะอาจจะมีคนตีเนียนก็ได้นะ ลองโหวตเบอร์หนึ่งก่อนละกัน
โอเค
ใช่ใช่ใช่เป็นมนุษย์หมาป่าเธอโหวตเราเลย เราไม่ค่อยอยากฆ่าคนเท่าไหร่
โอเค สรุปเบอร์หนึ่งยอมรับผิดแล้วโหวตเบอร์หนึ่ง
ถ้าไม่ใช่
อ๋อโหลพวกเธอจะมาสงสัย
ถ้าไม่ใช่เบอร์หนึ่งก็เอาเบอร์สอง
ถ้าเกิดเบอร์หนึ่งไม่ใช่แล้วที่ฮาเลยนะเนี่ย
เอา
เอาเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ
ก็เบอร์หนึ่งเขายอมรับเองนี่
พวกเธอจะมาสงสัยเราทำไมเนี่ย
เอาเบอร์หนึ่งก่อนก็แล้วกัน
เราคนดีขนาดนี้
โถคนนี้ขนาดนี้เบอร์สองเธอตีเนียนปะเนี่ย
นี่เธอก็ถ้าอย่างนั้นเราโหวตเบอร์หนึ่งก่อนถ้าเบอร์ถ้าเบอร์หนึ่งไม่ใช่เราค่อยเอาเบอร์สองพวกเธอว่าไง
โหเรา
โอเคได้โอเคอย่างนั้นละ
โอเค ใช่เธอ โอเค ชนะฉันได้
แล้วเบอร์หนึ่งยอมรับตรงๆด้วยนะ
ใช่ เบอร์หนึ่งเป็นคนดีมาก
เห็นไหมเราบอกแล้วเบอร์ เบอร์หนึ่ง
เบอร์
เบอร์ห้า
เราบอกเราไม่อยาก
หนึ่ง
เราขอ add
ฆ่าคน
เธออยู่ไหน
เพื่อนได้ไหม
เธอเป็นคนดีมากเดี๋ยวเราจะส่งจูบให้เธอ
เบอร์ห้าเรา add เพื่อนไปแล้ว
โอเค
อุ้ยเบอร์หนึ่งเขาเก่งจริง เก่งมากเลยส่งจูบให้ หนึ่งจูบเป็นเลย